เอาละครับก็คือนี่ก็คือเครื่องแยกของนะครับ คือเราเอาของทั้งหมดที่เรามีเนี่ยใส่เข้าไปในกล่องนี้ได้เลยนะครับผมอ่าแล้วของทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกคัดแยกออกมาตรงนี้นะครับผมอ่าสมมติเป็น lapis ก็จะได้เป็น lapis charcoal coal diamond พวกนี้นะครับก็จะอยู่ข้างล่างนี้เลย ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่เป็นมันจะเป็นขยะนะครับที่เราไม่ได้ mark ไว้นะครับผมจะอยู่ตรงนี้เลย เอาละครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะเอาละครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มแยกของอัตโนมัตินะครับอุปกรณ์จะมีอย่างพวกนี้เลย อันนี้คือเราสร้างหนึ่งอันนะครับผมมันจะได้หนึ่ง หนึ่งกล่องเนี่ยใช้ของประมาณนี้ ถ้าเราทำประมาณ ยี่สิบ อันเราก็ใช้ไอเนี่ยของพวกนี้คูณ ยี่สิบ ไปได้เลยนะครับผมอ่าก่อนอื่นเรามาสร้างกันเลยนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะทดลองโดยการสร้างแค่ แปด แถวนะครับ ทุกคนก็สร้างยาวไปได้เลยนะครับผมอ่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็วาง chest ไปเลยครับ อย่างละสองนะครับ จริงๆเราวางหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะสร้างเป็นสองเลยเพราะว่าเผื่อของเราเยอะเลยประมาณนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะฮะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยสูงขึ้นไปสองชั้นได้เลยครับ อันนี้ก็ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับที่ผมทดลองก็คือเนี่ยเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผมอ่าประมาณนี้เลย ต่อไปเนี่ยเราวางนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ กด shift คลิกขวาเนี่ยวาง chest ให้ตูดมันหันเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าของใครของมันนะครับ เราอย่าเผลอวางอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ถ้าเป็นประมาณนี้เนี่ยมันจะไหลเข้าไปรวมในกล่องนี้นะครับ อ่าเผื่อบางคนแบบว่าเอ้ย hopper มันไม่ยอมเข้าไปประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็วางไปประมาณนี้เลยครับเอาละครับต่อไปเนี่ยเราก็เอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับ วางไว้ประมาณนี้นี่ห่างหนึ่งบล็อกนะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆเลยครับปึ๊บประมาณนี้อ่าต่อไปเนี่ยให้เราเอาเจ้านี่นะครับ redstone torch นะครับวางไว้บล็อกละอันเลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมครับต่อไปเนี่ยให้เราเอาเจ้านี่ครับ redstone reparator นะครับวางไว้ด้านหลังนี้อย่างละอันนะครับแถวละอันประมาณนี้นะฮะต่อไปนะครับเราก็เอา redstone smooth block นะครับวางไว้อย่างนี้จริงๆบล็อกอะไรก็ได้นะครับในที่นี้ผมเอาเป็น smooth block เพื่อที่จะให้มันมองง่ายนะครับผมอ่า พอเราวางเสร็จแล้วเนี่ยเราก็วางบล็อกอย่างนี้ไว้เลยนะครับเพื่อที่จะให้วงจรมันเนี่ยทำงานนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะ ต่อไปเนี่ยเราก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับเอา redstone comparator นะครับผมอ่าวางไว้อย่างนี้อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ ให้สอง สองอันเนี่ยหันมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง hopper นะครับผมอ่าวางไว้อย่างนี้ ต่อไปเนี่ยเราก็เอา redstone dust เนี่ยวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าใครอยากให้พื้นที่เนี่ยมันใหญ่มากๆนะครับ ทุกคนก็ทำยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะครับให้เรามาฝั่งนี้นะครับอ่าตรงนี้ อ่าให้เราเอา hopper นะครับ กด shift คลิกขวาอย่างนี้ได้เลยครับ ให้มันหันไปทาง redstone comparator นะครับผม อืม อ่าประมาณนี้นี่นะฮะตูดอันนี้หันเข้ามาอย่างนี้อย่างนี้แล้วอันนี้หันออกไปนะครับต่อไปนะครับเราไปสักมุมหนึ่งนะครับมุมไหนก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับให้เรานะครับผมเอากล่อง chest เนี่ยวางไว้ข้างบนนี่หนึ่งอันนะครับผมจริงๆเราต่อแบบยาวมาอย่างนี้ก็ได้นะครับเผื่อของเราแบบเยอะนะครับผมอ่าประมาณนี้ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการเอา hopper นะครับกด shift คลิกขวาอย่างนี้ได้เลยนะครับผมฮะให้มันตูดเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเอาเป็นแบบว่าถังขยะนะครับคือของที่ไม่มีในนี่นะครับมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็กด shift คลิกขวาไปได้เรื่อยๆเลยครับ ชึบ ชึบอ่าประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยตรงนี้เราก็กด shift คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งปุ๊บนะครับอ่าให้มาตรงนี้ส่วนบนนี้เนี่ยเราก็วางเป็น chain นะครับผมปุ๊บนะครับแล้วก็ของใส่ตรงนี้เลยปุ๊บนะครับมันก็จะไหลไปไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับเอาละครับทุกคนครับเห็นตอนนี้ลูกศรผมชี้ไหมครับก็คือฝั่งขวาเนี่ยก็คือ input นะครับผมก็คือที่ใส่ของนะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือ output นะครับก็คือแบบ เอ่อถังขยะนะครับประมาณนี้อ่าอันนี้ก็คือไอเทมขยะไอ้นี่คือฝั่งขวาคือไอเทมเข้านะครับผมอ่าก็ใส่ข้อความเข้าไปตรงนี้ ต่อไปนะครับเอาเรา anvil นะครับผมวางไว้อย่างนี้ปุ๊บหนึ่งอันนะครับผมอ่าแล้วเราเอาดินเนี่ยใส่เข้าไปนะครับเราพิมพ์ไปว่าเออ แบบว่า WangZiJao อย่างนี้นะครับเราพิมพ์ไปอย่างนี้นะครับอ่า เราก็ได้ดิน WangZiJao มานะครับ ต่อไปเนี่ยให้เรามาด้านหลังนี้นะครับอ่าตรง hopper ด้านหลังที่ตูดหันมาอย่างนี้นะครับเราคลิกขวาแล้วก็ เอาเนี่ยดิน WangZiJao นะครับมาใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะครับสี่อันอย่างนี้ให้มันขึ้นไฟนะครับ เราก็ทำอย่างเงี้ยเหลือหนึ่งช่องไว้นะครับ เอ้ย นะครับอืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะเรามันก็จะขึ้นไฟอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปแล้ว เอาละครับต่อไปเนี่ยเราก็ทำการเอาของนะครับผม ใส่ตรง hopper ตรงนี้นะครับที่มันมีดินนะครับให้เราใส่ของไปสี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่าแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับทุกอัน ถ้าของมันเหมือนกับไอ้นี่นะครับมันก็จะถูกดูดเข้าไปแต่ถ้าไม่เหมือนเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับผมผ่านไปเอ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้าก็แปดไม่ใช่เหรอ เอาละครับแล้วก็สุดท้ายก็ใส่ไปนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใส่ทุกช่องสี่สิบเอ็ดนะครับผมอ่า ต่อไปเนี่ยเราก็มาทำการทดลองวงจรได้เลยนะครับผม เอาละครับตอนนี้เนี่ยผมก็ตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะต่อไปเนี่ยเราผมก็จะทำการเอาของนะครับใส่ตรงเชนตรงนี้นะครับผมอ่ะมุมขวาบนแล้วก็ใส่เข้าไปให้หมดเลยครับผมชึบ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  อ่ากล่องไม่พอฮะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ของเนี่ยก็จะถูกดูดไปนะครับผม นี่มีดินก่อนนะครับ มันก็จะค่อยๆไหลเข้าไปเพราะตอนนี้เป็นแต่ดินนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมเอาดินออกหน่อยแล้วกัน มันเยอะไป เอาละครับ ผมเอาของใส่ในนี่หมดแล้วนะครับผม ของก็จะถูกดูดเข้าไปนะครับ อ่า มันก็จะถูกไปตรงนี้ปุ๊บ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  มาตรง chain สุดท้ายนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าใครขยะเยอะนะครับ เราก็ทำกล่องใหญ่ๆขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ ก็คือของที่เราไม่ได้ mark ไว้ในเครื่องพวกนี้นะครับผม hopper มันก็จะถูกมาตรงนี้นะครับผม อ่า ส่วนของที่เรา mark ไว้นะครับผมในช่องนี้นะครับ มันก็จะถูกดูดมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นปะ นี่นะครับผม ผมใส่มาประมาณนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป อ่า ส่วน Emerald ไม่มีนะครับ ผมไม่ได้ใส่ Emerald เข้าไปฮะ นี่ก็เป็นประมาณนี้เลย เอาละครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเครื่องแยกของใน หนึ่งจุดสิบสองจุดสี่ เนี่ย ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับ แต่ว่า หนึ่งจุดสิบสอง ขึ้นไปก็ใช้ได้เลยนะครับผม เวอร์ชันนี้นะฮะ เวอร์ชันอื่นๆก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองไปทำกันได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ